สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวเที่ยง NBT สุดสัปดาห์นะครับ พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เที่ยงนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณศิริลักษณ์รัตนวโรภาสนะครับ ผมธีวัชชูรัตน์ครับ พร้อมด้วยอาจารย์ล่ามภาษามือวันนี้ อาจารย์ชนันชิดาชีพเสรีครับ
วันนี้นะคะข่าวเที่ยง NBT ของเราก็มีหลายประเด็นให้ต้องติดตามเหมือนเช่นเคยนะคะแน่นๆจัดเต็มตลอดหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะหนึ่งนะคะจากภาคใต้จากเกาะพาไปภาคอีสานกันหน่อยพอพูดถึง surin คุณย้อนนึกถึงอะไร
surin เนี่ยต้องนึกถึงช้าง
อ่ะแน่นอนใช่เลยค่ะชาว
อืม
surin แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะเขามีงานสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามนุ่งผ้าไทยใส่บาตรบนหลังช้างค่ะแล้วก็ร่วมกันช่วยเหลือช้างที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัด surin ค่ะคุณสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะอย่างที่เห็นในภาพเลยน่ารักจริงๆนะคะมีการแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมพื้นเมืองและผ้าไทยค่ะร่วมกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรบนหลังช้างทุกวันเสาร์ก็ที่อนุสาวรีย์พระยา surin ภักดีศรีนรงค์จางวางซึ่งจริงๆแล้วเขาจัดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมการสวมใส่ผ้าไหมผ้าไทยซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของ surin เลยค่ะที่สำคัญนะคะนี่ได้บุญด้วยเป็นการช่วยเหลือช้างแล้วก็ควานช้างที่ตกงานเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มางานค่ะคุณผู้ชมก็จะได้ร่วมกิจกรรมกับช้างสัมผัสกับช้างแสนรู้อย่างใกล้ชิดนอกจากกิจกรรมสวยๆได้บุญแบบตักบาตรบนหลังช้างแล้วนะคะก็อย่างที่เห็นเลยนี่น้องๆหนูๆค่ะยังจะได้เลี้ยงอาหารช้างแล้วก็ลอดท้องช้างด้วยนะคะซึ่งเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมว่าถ้าหากได้ลอดท้องช้างแล้วจะถือเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะยังไม่หมดกิจกรรมนะคะเขายังมีบริการแท็กซี่ช้างให้นั่งช้างชมเมืองไปเลือกชมเลือกซื้อผ้าไหมที่ตลาดนัดผ้าไหมหน้าศาลากลางจังหวัดหรือว่าจะไปเลือกซื้ออาหารผักผลไม้ปลอดสารพิษที่บริเวณตลาดเขียวก็ได้เหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีจำหน่ายกันทุกวันเสาร์นั่นเองค่ะก็เป็นกิจกรรมที่แหมน่ารักนะคะได้บุญแล้วก็ส่งเสริมเอกลักษณ์ของจังหวัด surin ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับผม จังหวัด surin นี่ก็อย่างที่บอกนะฮะ ผลกระทบเนี่ยไม่ได้มีแค่ถึงคนนะ ช้างเขาก็กระทบไปด้วยหลายหลายตัวหลายเชือกก็ตกงานนะฮะอันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนหลายท่านก็บอกมาใน
อืม ค่ะ อ่า ใช่
Facebook น้องข้าวเหนียวเบญจพรบอกว่ากลัวช้าง
อืม
นะครับคุณเจียนบอกว่านักข่าวทั้งหลายพูดเพราะมากๆ อยากให้ทุกคนช่วยบอกข่าวเที่ยวจังหวัดระยองบ้าง
อ่าได้ค่ะ
นะครับ ระยองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่นะ ก็สามารถไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ
ใช่ทะเลก็สวย